สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับทั้ง พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ที่อยู่ในประเทศลาวแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ หลากหลายเรื่องราววันนี้นะครับจะคุยนะครับเรื่องของดราม่านะครับ มิสแกรนด์พม่าไม่ยอมรับคำตัดสินของคณะกรรมการการประกวดนะครับที่ ไม่ให้เธอได้อันดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการ ลงจากเวทีไปด้วยความไม่พอใจของ เอ็ม ดี นะครับของทีมงาน อำนวยการจัดการของเธอนะ หรือว่าอำนวยการกองประกวดของประเทศ พม่านะครับมีการถอดมงกุฎแล้วก็กระชากสายสะพายนะครับออก จากตัวนางงามนะครับแล้วก็โดยท่าทางเธอก็ดูจะ ซีเรียส แล้วก็ ดูแล้วก็เหมือนกับ คือไม่พอใจผลของการตัดสิน นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่เนื่องจากว่าการประกวดนะมิสแกรนด์เนี่ย มันเป็น นานาชาตินะเป็นแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่มัน เป็นภาพข่าวก็คือไปทั่วโลกเนื่องจากว่า นางงามที่มานี่มันมาจากทั่วโลกใช่ไหมข่าวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ ของดราม่าไป ทั่วโลกเลยนะครับ ในประเทศต่างๆทั้งในยุโรปอเมริกาแล้วก็ใน ทวีปแอฟริกาแล้วก็ทวีปอื่นๆนะครับที่มีการส่งนางงามเข้ามาประกวดนะ มันก็เกิดภาพข่าวแล้วก็เกิดการตั้งคำถามว่า มันเป็น อย่างนี้ได้ยังไงนะครับ สิ่งที่ทำไปเนี่ยคิดผิด หรือว่า คิดถูกนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนางงามเนี่ย เพิ่งอายุสิบแปดเองนะครับ ผลการตัดสินของเวทีนี้เมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ให้เธอเนี่ยได้อันดับสาม อันดับสามก็คือรองอันดับสองนั่นเอง แล้วก็ อันดับหนึ่งนี่กลายเป็นของมิสแกรนด์อินเดียนะครับ น้องราชิคุตะแล้วก็ อันดับสองเนี่ยที่เป็นรองอันดับหนึ่งก็คือเป็นมิสแกรนด์จากฟิลิปปินส์ ซึ่งในช่วงที่มีการประกาศผลเนี่ยผมดูในภาพข่าวที่เห็นเนี่ยก็คือน้องเขาก็จะแสดง ท่าทางเครียดแล้วก็ซีเรียสมากกับเรื่อง ตรงนี้แล้วก็ พอหลังจากมีการประกาศสวมมงกุฎอะไรต่างๆเสร็จเนี่ย เธอก็ไม่ได้อยู่บนเวทีนะครับไม่ได้แสดงความยินดีกับ นางงามที่ชนะก็คือจากอินเดียนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีภาพข่าวนะเธอถูก ให้ลงจากเวทีเธอลงไปจากเวทีแล้วก็เจอ เอ็ม ดี ของเธอก็คือ ผู้อำนวยการ กองประกวดของประเทศเมียนมาที่เป็นผู้ชายก็คือถอดมงกุฎแล้วก็ มีการกระชาก สายสะพายของนางงามเนี่ย ออกไปแล้วก็ มีการแสดงพฤติกรรมที่เหมือนกับไม่พึงพอใจนะครับกับ ผลการตัดสินคือไม่ยอมรับกติกานะครับ ก็คือ ในความคิดของเขาเนี่ยเขาก็คิดว่า นางงามพม่าจะต้องได้อันดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะ ไปได้อันดับสามแบบนี้นะครับในการเก็บตัวตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเพื่อเฟ้นหานางงามเนี่ยก็คือถือว่าเธอนี่ก็ ทำคะแนนได้ เข้าตาในระดับ ชั้นนำ ทำให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าเธอ คือคนที่จะคว้ามงกุฎตรงนี้ ก็คือ หลังจากมีการผลออกมานี่ก็บอกว่าเขามีความมั่นใจมากว่าเขาจะต้องได้นะก็คือมิสแกรนด์พม่าจะต้องได้อันดับหนึ่ง ก็ไม่ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกประเทศที่เขาส่งเข้าประกวดเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่าเขา จะได้อันดับต้นแล้วก็ผลคะแนนมันออกมาเนี่ย ในบั้นท้ายที่สุดเนี่ย เป็นกันว่า เป็นอันว่ามิสแกรนด์อินเดียได้อันดับ เธออายุยี่สิบปีนะส่วนมิสแกรนด์พม่าอายุสิบแปด จริงๆอายุยังน้อยนะอายุยังน้อยแต่ว่า ก็คือความคาดหวัง สูงเกินไปแล้วก็ทำให้เธอนี่เกิดเหมือนกับเครียดแล้วก็ซีเรียสแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทีมงานเนี่ยก็ พลอยผสมลงหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ลงจากเวทีจากความไม่พอใจนะผลคะแนนของการประกวดเนี่ยที่ทำให้เธอไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย พอลงมาจากเวทีนะก็เกิด ภาพที่ แสดงอะไร ของ เอ็ม ดี อะไรต่างๆที่ออกมารวมทั้งตัวเธอมีการกระชาก มีการถอดมงกุฎแล้วก็กระชากสายสะพายออกมา ผมไปดูคอมเมนต์นะคอมเมนต์เนี่ยก็ มันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยลองลองดูภาพข่าวนะวินาทีที่เธอ ถูก ช่อง ท็อปดารานะครับดูภาพข่าวที่ เธอหลบลงจากเวทีเลยนะไม่อยู่แสดงความยินดีกับ นางงามที่ได้อันดับหนึ่งจาก มิสแกรนด์อินเดียกับมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์เธอลงจากเวทีแล้วก็หลบออกมาดูดูภาพข่าวนะ
Up is Miss Grand Myanmar.
และแล้วค่ะสาวงามจากดินแดนภารตะนะคะอย่างราเชลกุปตะค่ะ สาวงามวัย ยี่สิบ ปีนะคะที่สวยครบนะคะด้วยคุณภาพ สี่ บี ค่ะ ได้แก่ Beauty Body Brain Business เป็นผู้คว้ามงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะคนที่ สิบสอง ของโลกไปครองได้ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะคะคว้ามงทองมงแรกให้กับประเทศของตัวเองได้สำเร็จค่ะ นั่นก็คือประเทศอินเดียนะคะในช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะณ เอ็ม จี ไอ Hall กรุงเทพมหานคร ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าผลการตัดสินก็เป็นไปตามความคาดหมายของเหล่ากูรูนางงามแล้วก็แฟนนางงามจากทั่วโลกนะคะหลายๆคนค่ะ ที่ต่างก็ลงความเห็นนะคะแล้วก็เทคะแนนเสียงให้กับเธอแบบไม่มีข้อกังขาค่ะ แบบชนิดที่เรียกได้ว่าสมมงที่สุดแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนอันทรงเกียรตินี้ ขึ้นค่ะก็คือบนเวทีในขณะนั้นนะคะมิสแกรนด์เมียนมานะคะแทซูเยียนค่ะที่ได้รับรางวัลรองอันดับที่สองนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบสี่ถูกพาลงจากเวทีอย่างเร่งด่วนค่ะท่ามกลางสายตาของแฟนนางงามและสื่อมวลชนมากมายโดยเธอนะคะมีลักษณะที่คล้ายยังเสียใจค่ะแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับผลการประกวดนะคะท่าทีเหมือนคนกำลังจะเป็นลมค่ะท่านผู้ชมทำให้ทาง เอ็น ดี ค่ะต้องเข้าไปรับนะคะลงมาด้านล่างโดยที่ไม่ได้อยู่รอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกับนางงามคนอื่นๆแต่อย่างใดนะคะแล้วก็พานางงามกลับที่พักทันทีค่ะโดยในขณะนั้นเองนะคะก็เกิดซีนใหญ่ค่ะท่านผู้ชมที่ทำเอาช็อกทั้งคนหน้างานแล้วก็แฟนนางงามทั่วโลกที่ได้เห็นนะคะเมื่อทาง เอ็น ดี กระชากมงกุฎออกจากหัวนางงามค่ะพร้อมกับถอดสายสะพายออกนะคะคาดว่าน่าจะเกิดจากเหตุที่ไม่พอใจผลการตัดสินนั่นเองค่ะ
วินาทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าเธอคิดผิดหรือคิดถูกในขณะที่อายุ แค่สิบแปดปีนะก้าวมาถึงขั้นนี้เนี่ยหลายคนแม้แต่ว่าคุณณวัฒน์เองที่ออกมา อ่า ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์แล้วก็บอกว่าถ้าเธอเธอมาถึงอันดับที่สามได้เป็นมิสแกรนด์อันดับที่สองเนี่ย ก็ถือว่าเก่งมากแล้วเนื่องจากวัยนะอายุ นะเรื่องของนะนี่ปัญหามันก็เกิดขึ้นเรื่องของวุฒิภาวะ นะการไม่เคารพ กติกา อย่าลืมว่าทุกประเทศที่ส่งเข้ามาเนี่ยส่งเข้ามาประกวดเนี่ยก็ ทุกประเทศมีความคาดหวังทั้งนั้นนะคาดหวังว่าจะได้อันดับหนึ่งแต่เมื่อไม่ได้ ก็ควรต้องเคารพ ในกติกาตรงนี้ และก็เหมือนว่า เอ็ม ดี ของฝ่ายพม่าเนี่ยนะ ผู้อำนวยการกองประกวดของฝ่ายพม่าเนี่ย ไม่พอใจแล้วก็ประกาศตัดขาดกับ อ องค์กรนี้นะ ซี เอ็ม ไอ ของมิสแกรนด์ กับ องค์กรที่จะประกวดมิสแกรนด์ของทางคุณณวัฒน์ ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้มันส่งผลดีกับตัวน้องเขาไหมภาพพจน์ที่แสดงออกไปนี่มันคืออะไร นะครับ อ่าเป็นเรื่องของขี้แพ้ชวนตีไหม คาดหวังอยู่คนเดียว ว่าตัวเองจะต้องชนะ ได้อันดับหนึ่ง มิสแกรนด์ประเทศอื่นๆเขาก็คาดหวังเขาก็ไอ้นั่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า อ่าดูในภาพข่าวเขาก็บอกว่ามิสแกรนด์พม่าแล้วก็ทีมงานของ เอ็ม ดี อะไรต่างๆนี่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ นะไม่มีความเป็นมืออาชีพแพ้ ก็ต้องยอมรับนะในกติกาตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นขี้แพ้และชวนตีแล้วก็มีประกาศตัดขาดจากตรงนี้ ดูอย่างมิสแกรนด์พม่าเนี่ยนะผมมอง ดูเธอก็จะกลายเป็นคนที่น่าสงสารมากอายุสิบแปดนะแต่ว่าเหมือนกับถูกทีมงานที่ทำให้พัง นะอายุเพิ่งสิบแปดเองนะยังมีเวทีอีกเยอะแยะที่จะให้โลดแล่นในเวทีของนานาชาติ แต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรื่องของการ ไม่เคารพกติกาในเรื่องของการตัดสินตรงเนี้ย นะแล้วก็ ทีนี้เธอจะไปประกวดเวทีไหน ผมดูในคอมเมนต์ของชาวพม่าเองแล้วก็ในคอมเมนต์นะ อ่าต่างๆที่มันเกี่ยวข้องด้วยอย่าง ชาวเขมรนี่แน่นอนเพราะเขมรเนี่ยเขาเพิ่งผิดหวังจากเรื่องที่กองประกวดนะ ยกกลับประเทศไทยแบบกระทันหันเนื่องจากความไม่พร้อมมิสแกรนด์เขมรนี่ก็ถอนตัวไป ก็ทีนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าการจัดประกวดพวกเนี้ยของเพราะว่าตัวแม่ ของอ่า ไอการจัดประกวดตรงนี้เป็นคนไทยก็คือคุณณวัฒน์ เขมรก็โจมตีอยู่แล้ว พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้พม่านะประท้วงผลการตัดสินก็คือไม่เคารพผลการตัดสิน ไม่เคารพกติกามันก็เหมือนกับทำให้ดราม่าจากทางเขมรเนี่ยอ่าก็จะมาลงว่า อ่า คนไทยหรือคนสยามที่จัดเนี่ยมันไม่เป็นธรรม แต่ว่าจริงๆเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นข่าวใหญ่ที่มันดังไปทั่วโลก ไม่เฉพาะแต่คนอาเซียนที่ เห็นภาพอะไรต่างๆของ อ่าการกระทำที่มันไม่ไม่ค่อยจะเหมาะสมของ มิสแกรนด์พม่ากับทีมงาน เอ็ม ดี ของเขาเนี่ย
เดี๋ยวจะปลดหรือไม่ปลดผมขออนุญาตชี้แจงพรุ่งนี้นะครับ น้องได้รองสองถือว่าดี ถือว่าดีมากๆ ดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับสำหรับน้องในปีนี้นะครับ น้องเก็บทุกเม็ดก็จริง แต่บางทีน้องก็ซีเรียสเกิน ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าเมื่อสักครู่นี้น้องอยู่ไม่ไหวน้องทนไม่ได้ ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าเมื่อสักครู่นี้น้องอยู่ไม่ไหวน้องทนไม่ได้ ความเก่งอ่ะเกินอายุ แต่วุฒิภาวะอาจจะ อาจจะ ยังไม่พอ
ก็เลย เกิดเป็นภาพวิพากษ์วิจารณ์ผมไปดูคอมเมนต์นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่าทั้งจากอ่า ที่เป็นคนอ่าพม่าด้วยกันเองพม่าเนี่ยก็เสียงแตกนะเสียงแตกเกิดเป็นสองสองสาย สายหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ย คือมิสแกรนด์พม่ากับทีมงาน เอ็ม ดี ของเขาเนี่ยทำไม่ถูกนะเมื่อผลมันออกมาแล้วนะตัดสินว่า อ่า อันดับหนึ่งเป็นของอินเดีย อันดับสองเป็นของอ่าอันดับสองนี่เป็นของมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ อันดับอันดับอันดับสามเป็นของมิสแกรนด์พม่า มิสแกรนด์พม่านี่ก็ต้องเคารพนะคือนี่คือหลักสากลในเรื่องของการประกวด นะครับก็คือถ้าพอไม่เคารพแล้วไปแสดงกิริยาแบบนั้นเนี่ย แทนที่มันจะเกิดภาพดีกับเธอ อ่ากับ ตัวนางงามอะไรต่างๆนี่มันกลายเป็นภาพเสียเรื่องของการไร้วัฒนธรรมแม้แต่คนพม่าเองก็ ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเธอเองนะแต่ก็มีพม่าอีกจำนวนมากเหมือนกัน ที่ แสดงความเห็นสนับสนุนเธอในพฤติกรรมอย่างนี้ว่า เป็นความไม่พอใจเป็นการโกง นะโกงเธอ ทำให้เธอเนี่ยได้อันดับสามแต่ที่จะได้อันดับหนึ่ง นี่ในในของคนพม่าเองนี่ก็เกิดเสียงแตกอย่างนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมบอกว่าวันข้างหน้า การจะไปประกวด เวทีนางงามไม่ว่าจะเป็น Miss Universe หรือว่า Miss อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ความน่าเชื่อถือตรงนี้เนี่ยของ อ่า การประกวดของนางงามของพม่าเนี่ยมันจะทำให้เครดิตมันเสียลงมาก จะไม่มีใครที่จะ ให้ความสำคัญแม้แต่นางงาม อ่า แกรนอ่าแกรนมิสแกรนเมียนมาคนนี้เนี่ยโอกาสที่เธอวันข้างหน้าจะมองเห็นอนาคตเนี่ยก็ มันก็หายากในเวทีนานาชาตินะ เธอก็คงจะแค่ได้รับการชื่นชมแล้วก็ยอมรับโอกาสที่จะเติบโตในเวทีนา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 ชาติเนี่ยมันจะมันก็จะเป็นไปไม่ได้เลย นี่ก็คือมันก็เท่ากับทำลายอนาคตตัวเองทั้งที่วัยเธอมีอายุเพียงแค่สิบแปดปี นะ ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่เวทีอื่นๆเนี่ยได้อีก แต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ภาพสะท้อนกลับมาจากนานาชาติเนื่องจากว่าการประกวดมิสแกรนด์เองก็ เป็น ระดับทั่วโลก มันก็จะส่งผลกระทบตัวเธอเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ เลือนหายนะในในความคิดผมเองมันเป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องว่าเธอต่างที่ เธอต่างหากที่กลายเป็นคนที่น่าสงสารนะจากการกระทำที่มันเกิดขึ้นจาก การเสี่ยมการสอนกันในในทีมงาน เอ็ม ดี ของเธอ มาสู่พฤติกรรมที่แสดงออกในลักษณะที่มัน ไม่เคารพกฎกติกาตรงนี้ มันทำลายอนาคตของเธอเอง วันข้างหน้าเธอก็จะไม่รู้จะไปประกวดเวทีไหนที่เขา จะมีความ ชื่นชมเธอเชื่อถือเธอ และทำให้เธอ เดินไปถึงจุดที่ ที่สำคัญเพราะว่าถ้าวันหนึ่ง เวทีอื่นๆนะ ไม่ได้ให้เธออันดับหนึ่ง พฤติกรรมที่แสดงออกมาในการไม่ยอมรับเนี่ยก็จะ ออกมาในลักษณะเดียวกัน ก็คือ ยึดถือตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง จนลืมไป มองไปรอบๆข้างว่า คนอื่นๆเนี่ย เขาก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ที่จะทำ พอผลการตัดสินออกมาไม่ตรงกับใจแล้ว มันก็จะเกิดผลอย่างนี้ นี่คือภาพที่มันจะติดตัวเธอไป ตลอดกาลในขณะที่วัยเธอเพียงอายุสิบแปดเท่านั้น นี่ก็เป็น ข้อคิด ในในสิ่งที่ที่ผมเนี่ยมองเห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะที่ไม่เคารพกติกาตรงนี้ มันมีแต่ผลเสียเนี่ยมากกว่าผลได้ ท่านอื่นๆนะครับท่านที่ผู้ชมผู้ฟังที่ ดูคลิปอยู่นะก็ลองลอง มีความเห็นดูว่า เห็นแตกต่างจากที่ผมเห็นไหมลองลองคอมเมนต์เข้ามา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมติดตามกด กดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้แค่นี้สวัสดีครับ